นั่นเองนะครับ
ใช่ครับไม่แน่จะ map ใคร map มันหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้
ใช่ครับ
ทรงๆอ่ะก็เริ่มมีให้เห็นนะสำหรับโนบิสโตแต่ว่า
มาอีกแล้ว
อะไรฮะ
KO ของ Reality
KO เฮ้ยปกติที่ผมเคยเห็นเขาจะได้สกายนะ
ปกติในแบบนี้เนี่ยอาจจะมี1แฟตอาจจะมี2แฟตนะฮะแต่ว่า
ในแบบนี้นะ
KO อะปกติจะมีสกายมีบีชนะแต่ว่า
ใช่
เลือกที่จะเป็น KO ฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วเป็นจัมปี้ที่เล่นแชมเบอร์มาอีกนะหยิบมาเรียกว่า ไม่รู้ว่าเซตไหน
อย่างที่บอกฮะว่าการในเลือกตัว agent ของพวกเขาเนี่ยเลือกมาแบบนี้แสดงว่าก็ต้องมีเซตที่ซ้อมกันมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีเซต อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนที่เอามาโชว์กันเดี๋ยวต้องรอดูครับ
ไม่ได้ดีแค่เลือกแน่นอนจะต้องดูการบุกครับของโดบิสโตนเริ่มกันต่อครับสำหรับราวแรกในแมตช์ที่2ที่มีชื่อฮาเวนครับฮิโร่พอยต์ครับลั่นไวมาก่อนเลยครับ ดอนิฟี่ไปที่เอชอร์ด้านหน้า
นิฟี่ครับ
โอ้ผมว่าพอเป็นโนบิมบุกเนี่ย ชัปเปอร์ว่าช้าแล้ว
ใช่ฮะ
โนบิมน่าช้ากว่า <laughs> 10 วินะ10 วิบุก
10 วิบุก
ไม่ใช่10 วิแรกนะ10 วิสุดท้ายนะครับผม
Right here.
ดูดิ เดินเคลียร์ A ฮะ A ลองเนี่ย เหลือ1 นาทีแล้ว
เป็นแมปแห่งการใช้เวลาในการยึดพื้นที่พอสมควรเลย
อันนี้คือหาข่าวก่อน
หาข่าวก่อน
เดี๋ยววินหน้าบุก
หากันนานอยู่พอสมควร
นี่หานานนะแต่ว่าเขาหาแป๊บเดียวเอติกสแนปไปตัวแรกตัดเลยตี้เดินนำทางให้เพื่อนพยายามจะเปิดทางอยู่
ครับ
Here.
ไม่รอด
แล้วตรงกลาง B ให้โดนยิงของทิ้งไปแล้วครับ
โอ้มันจะยากๆหน่อยครับและจะขึ้นกา
Here. 30 seconds left.
ลาดเข้ามาทะลุปุบโป่งเลยหรือเปล่าครับไม่ฮะเพราะว่าเขายืนโฮหลัง site C กันแล้วเบต้าฮะทางฝั่งอเลิร์หันหน้าหลังครอสกันอยู่ตรงหน้า site แล้วยิงฟรี1ยิงฟรี2ครับเบต้ากว่าจะหันมาตรงนี้แต่ว่าสายไปแล้วครับโอลิเวีย
เอาละครับได้เปรียบตัวผู้เล่นด้วยนะฮะและเบต้าครับจะใจเย็นก่อนหรือเปล่า
Spike planted.
แล้วเขา peek ออก มา
One enemy remaining.
แล้วยังเป็นเบต้าครับที่วางเป้าได้ดีกว่าแล้วเลือดเหลือน้อยมาแบบนี้สุดท้ายเบต้าคนเดียวด้วยโกสครับ4
โอ้โห
คิวสวยๆฮะเหลือ1
เด้ งหัวจะจัดนะโกด เป้าจับแบบยิงเป็นติดยิงเป็นติดนะโดนแบบโอ้โหทุกเม็ดนะเมื่อกี้เบต้าครับ
ใช่ฮะ
สวยๆหล่อมๆอะช็อตนี้
1-0 ออกนำไปแล้วฮะสำหรับชาร์เปอร์ครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ก็มีพยายามจะมาจี้หน้าโซน A อยู่นะฮะแต่ว่าโดนเขาเรียกว่าแฟตนะฮะของตัวบีชเนี่ยเข้ามาเบรกไว้ได้ครับ
One enemy remaining.
แต่ก็ต้องคนนี้เหมือนกันฮะสำหรับในวินปืนพกครับที่ทำได้สำหรับเบต้าครับคนเดียว จัดไป4โอ้โหแล้วไม่รีรอนะฮะท่านผู้ชมมาสำหรับโนบิมสโตนเหมือนกันครับ ขึ้นมาเลยสเปกเตอร์ฟอสบายสู้เลยครับสำหรับในราวนี้ฮะจะเอาคืนให้ได้เลย
ใช่ครับ จะดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูว่าความมั่นใจตรงนี้จะเดินไวไหมแล้วเหมือนจะเดินไวแล้วจะไหลมาที่ตรงกลางจะเป็น site B นะเพราะตรงนี้มี3ปอมมาเฮดเว่นแต่ว่าโอครับ skill ไปเหมือนจะโดนหลังโอลิเวียแล้วเดินย้อนกลับมาติดอะไรไม่รู้แต่ว่าอาร์เตอร์ช็อคเข้า เต็มหน้าฮะคุณผู้ชม
Spike down B.
ลาซัมฮะลานิฟฟี่เก็บจัมปี้อีกหนึ่งโอ้โหนิฟฟี่ว่ะอยากเอาอะเมื่อกี้กับทาง ฝั่งพินอคคิโออะคุณโจ๊ก
One enemy remaining.
คือเหมือนจังหวะตอนที่โอลิเวียจะเดินออกมาเนี่ยน่าจะโดนในเรื่องของ skill ของแอสตาหรือเปล่า
Blocking sight.
โดนดูดมานะฮะ
เดินดูส นี่อะดูสนะฮะ
เอาละรู้ตำแหน่งนะฮะแต่ว่า spike drop อยู่ใน bomb site นะครับเอสติก
โอ้โห ตำรวจไม่ล้อมมาหมดแล้วนะฮะ เข้ามายังไงก็ยาก นะฮะ ยากเหลือเกิน เอติก
ดูมุมนี้ เสน่ห์เลยนะฮะของชาร์เปอร์ฮะ crossfire ครับสองทาง
อเลิร์ต อเลิร์ตโอ้วาดเป้าไปครับจะพยายามตัดทางขวาก่อนแต่ว่า เลยไปนิดนึง
ใช่ครับ ในเมื่อ force buy มาไม่ได้แบบนี้นะฮะใน win นี้พวกเขาก็ต้อง ยอมจำนนแก่ชะตากรรมของการเงินนะครับ
ยากแล้วเหมือนกัน นี่ฟรีฮะ
One enemy remaining.
โอ้นี่ฟรีกับโรโยครับหยุด ตัวแรกตัว2ตัว3ประมาณนี้นะเมื่อกี้ตรงหน้าโซน B ที่จะเดิน force ไวเข้ามากับสเปกเตอร์คู่ใจแต่ พอเสียปุ๊บฮะ ยากเลย
ใช่ครับ
ในราวที่3นี้ฮะจนหนักแล้วเป็น 3-0 มีโอกาสมากๆนะสำหรับชาร์เปอร์ที่จะนำไปก่อนเฮเว่นแผนที่2นี้แล้วอย่าลืมว่านี่คือเขานำอยู่1-0แผนที่แล้วนะ
เรลิตี้ครับ สำคัญนะฮะอย่างที่บอกว่าเลือก KO มาในแผนที่นี้แล้วนะฮะผมบอกเลยว่าต้องมีเซตหรือว่าเซอร์ไพรส์บางอย่างมาแน่นอนแล้วตัวแรก first kill ไปแบบสวยๆครับสำหรับโอลิเวียนะฮะที่เปิดหัวเบต้าไปได้ครับ
ครับผม โอ้แต่ว่ามันไม่เสียปืนตัวปืนพกนะเมื่อกี้ครับเบต้าแล้วที่เหลือนี่เป็นสเปกเตอร์หมดครับเดี๋ยวดูว่าตัวผู้เล่นตรงนี้จะมีผลหรือเปล่าว่าปืนยังได้เปรียบอยู่ครับชาร์เปอร์ในราวนี้ โอลิเวีย เอติสมีใคร snap หาข่าวไหมแต่ซีมาฮะกาลาสักหน่อยฮะเอติสถ้าโป๊ะเชะผมบอกเลยว่าน่าจะโยกซีกันไวๆและเห็นแล้วฮะแท็กไปใส่จัมปี้ครับเดี๋ยวดูฮะจะดันหลังเคลียร์ไปก่อนหรือเปล่าโซน A 2คนของชาร์เปอร์
แล้วมีกลาง smoke มาเรียบร้อยครับพินอคคิโอ โอ้มีคนรออยู่นะฮะแต่ว่าเพื่อความชัวร์ยังไงครับ ส่งเข้าไปเคลียร์ก่อนแล้วพินอคคิโอ
Spike planted.
เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็ม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตตรงนี้ฮะนานิฟี่เอตีตรงนี้คนละ1 kill ก็โอลิเวียจัมปี้ครับที่กาลาดข้างหลังนิฟฟี่บอกให้รู้เลยว่าผมมาแล้วแฟดก็จริงเฮลวายมงเหมือน จะติดนิดนึงแต่อเลิร์ตหารู้ไหมเขามากัน2คนฮะ
One enemy remaining.
โอ้ แล้วดูไม้ทีครับ headshot alert ไปอีก ยังไงครับวางมุมปิดมาแบบนี้จะสแปมยังไงจะสแปมยังไงแล้วสุดท้ายเป็นพีน็อกคิโอท่านผู้ชมอะ
เอา ระหว่าง
วาง
ผู้ปิดได้อีก
ปิดนิดนึงเหมือนกัน
โอ้ก็ต้องเดินแบบชิดซ้ายนะ ซีลองอ่ะ
คือตอนแรกเนี่ย เขาพยายามจะทำแบบนี้แน่เลยหมายถึงว่า
ใคร ยังไงฮะ
พอวางเปิดไว้ตรงนี้เนี่ย3คนที่เดินไปเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าไม่ติดนิฟฟี่กับอเลิร์ตอ่ะเขาจะเดิน3คนจากยาวแล้วก็เข้าไปที่กาลาดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมายิงทางนั้น
เพื่อ น่าจะเป็นมุมเปิดให้กาลาดไม่ใช่เปิดเพื่อซีลอง
ใช่
ใช่ไหมแต่ความรู้สึกเมื่อกี้จากมุมนะ
ใช่ฮะ
แต่ผมว่ามัน
แต่
information ทุกอย่างมันดูช้าไปหมดคือจนเขาเคลียร์ A มาแบบทางสะดวกแล้วอะ
เพราะว่าถ้าเปิดลองเมื่อสักครู่นี้มันก็ผิด position จริงๆเขามีเวลาพอสมควรนะในการเลือกจุดวางอะไรต่างๆด้วยนะครับของตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
โนบิมนะ
ถ้าจะบอกว่าผิดก็นะฮะ
มันก็ไม่ค่อย make sense เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ยาวแล้วมันมองไม่เห็นบอมจริงๆครับผม
ก็ ใช่ใช่ใช่ครับ น่าจุดประสงค์น่าจะเป็นแบบที่โจบอกครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์ตรงหลังมานะฮะ เดี๋ยวมาดูฮะพยายามจะ เข็นพอสมควรครับเกมลุกเกมบุกฮะของโนบิสโตนแต่ยังไม่ปลดล็อกราวแรกครับ ชาร์เปอร์ก็นิ่งสู้นะ
เนี่ย
ไม่ได้แบบว่าผีผามอะไรเลยครับแต่ราวนี้ดูดิฟฟี่ครับเนียนๆมา
ใครจะใจร้อนมากกว่ากันครับ
นิฟฟี่เนียนๆมาแล้วแบบนี้ผมบอกเลยว่าเดินแน่ๆถ้าเรียกต้อมาครับ ถ้าเรียกต้อมาเดินแน่ๆแล้วเดินมา รับกระสุนจากนิฟฟี่ไปบอกว่า
Spike down, C.
เม็ดนี้ที่ให้นะฮะเราไม่ทีครับอ้าวนิฟฟี่ก็ดันใจร้อนที่จะเอาต่อครับ
ใช่ครับแต่ว่ามี alert ซ้อนแผงหลังอยู่แบบนี้ซ้อนแผงหลังอยู่แบบนี้โอ้แล้ว alert ได้ไปแค่1ฮะท่านผู้ชมครับ
ก่อนนะเมื่อกี้แต่จังหวะสเปรย์ครับไม่ reset แล้วเลือกจะลากต่อแล้วกระสุนมันไม่เข้านะชุดหลัง
โอ้เจ็บหนักถึง2คนเลยทีเดียว
มี
แล้วมีแฟดนะ
Spike
ของดีอะไรไหม
มีแฟดนะ
planted.
มีแฟด แล้วถอยไม่อย่างเอาตัว รอดได้นะฮะแต่พี่น้องคือโอ้แล้วช็อกดาดฮะ
One enemy remaining.
โอ้ลากมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วให้ส่งยิงชิงจากด้านหลังมาช็อกจ้าแล้วก็เจ็บด้วยครับ สองคนครับเดี๋ยวดูฮะว่าจะบล็อกดีฟิลกันอย่างไรครับแต่แน่นอนคือจัมปี้ สกิดเม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์แน่นอน
นี่ฮะ
นี่
ถ้าเลือดมันเหลือ100แล้วมันจะมีในเรื่องของ ultimate เนี่ยมันยังพอสู้ได้นะฮะแต่ว่าเลือดมันเหลือแบบกระจิ่งเดียวแล้ว
คือแค่ snap อะ
คือ จริงครับหรือไม่งั้นก็ต้อง เฟอร์รารี่ peek
เฟอร์รารี่พีคโอ้
นะฮะ ขี่มาตั้งแต่แบบไกลๆเลยแล้วก็แบบนี่เข้ามาเลย
โห คุณสูตรไหนของคุณ
<laughs>
สับคุณได้อะไรมานะฮะ
เฟอร์รารี่ peek ไง
ใครพูด
มันมีมาแล้วมันมีมาตั้งนานแล้ว
มีไปแล้วเหรอ
มีมาแล้วมีมาแล้ว
อะไร
ยังอยู่ในพจนานุกรมศัพท์ของคนเล่นเกม
โอ้
นะฮะ
น่าจะมีแค่ทีม full sense แล้วที่พูด
4-0 ไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะผลประกอบการจากการ force buy โดนไป3ก่อน
ผลประกอบการนะ
แล้วก็ full buy ไปอีกหนึ่ง
ดูเหมือนจะขาดทุน
หาย ไป 4-0 แล้ว
นะฮะแม่ปีนี้รายได้ติดลบเหลือเกิน
นะฮะ ติดลบอยู่ต้องมาให้ไวต้องมาให้ไวเอ้ยแล้วเบต้าฮะ
เบต้าครับเซอร์ไพรส์ฮะว่าไง hello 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 เอาไปสองกันแล้วไปทีครับเดินจิ้มไม่ใช่จิ้มจุ่มเข้ามาโอ้
เดี๋ยว <laughs> คุณไปเดินจิ้มอะไรมาหรือเปล่านะฮะตรงนี้ มันจิ้มจิ้มยังไงไม่รู้
แม่ออก เสียงแปลกๆแล้วเมื่อกี้นะ
แหมเหมือนเมื่อวานเลยนะเมื่อวานเลย
แม่ตีปากไปดีตรงนี้
แหม จะจิ้มอะไรบางอย่างอยู่นะฮะอุ้ยแล้วตรงนี้เอาตัวรอดมาแล้วช่วยกันได้ดีฮะเรียบร้อย
เฮ้ย ทำไม
ศพเด้งนะเมื่อกี้
<laughs>
นะฮะตัวกระตุกขึ้นมา 5-0 ไปแล้วฮะสำหรับชาร์เปอร์ฮะตอนนี้ครับ
แม่ กล้ามเนื้อกระตุกนะ แต่ว่าดูเบต้าครับ
คือโอ้โหเบต้าคนเดียวเอาไป2กำไรแล้วฮะแล้วดูฮะ
นิฟฟี่ดึงกลับมาแล้วพิโอ
การ trade อะไรต่างๆคือทำได้ดีจริงๆครับในเรื่องของการเดินอันนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของ การซ้อมเข้ามาด้วยอยู่ในชุดนี้ line up ชุดนี้มาอย่างยาวนานด้วยในการเล่นอะไรต่างๆความเข้าใจมันเลยแบบทำให้ทีมเนี่ยมัน
ใช่อย่าง ใช่ใช่ใช่
อาจจะไม่ได้มีอะไรแต่มันก็ดูยกระดับขึ้นมา
ถูกต้องฮะอย่างที่พี่น้ำบอกคือเขาเล่นกันแบบเรียกว่าเข้าฝักเข้าฝั่งเลยนะครับการสื่อสารดูมันเป็นไปทิศทางเดียวกันพอสมควร
เหมือน เป็นครอบครัว
ครับผมเพราะชาร์เปอร์คือครอบครัวไม่ใช่สถานที่ครับ
ปกติก็มีแต่สถานที่แต่ไม่ใช่ผู้คนนี่ครับผม <laughs> ดิฟฟี่ฮะ alert ฮะ
Alert นี่
ดิฟฟี่ฮะ
เบรสตอมฮะ มีอยู่ในมือ เรียลิตี้แง้มมาฮะไม่ได้ยิงสักนัดก็เชอริฟ ช็อตนี้ คนเคยอีกแล้ว
แล้วดูฮะยิงเสร็จปุ๊บมีเอสติกวางเป้าในจังหวะ2เพื่อให้ทางฝั่งของดิฟฟี่เนี่ย วิ่งกลับมา
ครับผม
ถอยกลับ
แล้วมุมนี้นะฮะหาทำหรือเปล่าสูตรเดิมพี่โอบอกมารับซะหน่อยฮะ ได้ข่าวว่าชอบ After Shock
แล้ว step กับ B เยอะพอสมควรนะครับสำหรับโนบิมแต่ว่าเดี๋ยวดูการ
คอสไฟ
retake ให้ดีฮะท่านผู้ชมอะ
ใช่ครับ แต่ของอะยังมีเหลืออยู่ครับจังหวะ
อุ้ยแล้วเขาจะ
Rolling Thunder
พร้อมหรือยังหนุ่มๆ
ไปแล้วฮะโดนกระเด้งกระดึงกันไปข้างในและข้างในลึกๆมีอยู่หันซ้ายไปตรงนี้เนี่ยหน้ามันจะมัวๆครับและเอติสหันซ้ายหันขวาเอาไป2หัวไหมทีกับโอลิเวียต้อโดนเบต้าเก็บเธอสุดท้ายครับต่อจัมปี้
โอ้และโดนสแปมเข้ามาใน smoke เบต้าเก็บจัมปี้ไปครับ
โดนนวดฮะผมบอกเลยว่าระบบ
ตาม step ปล่อยโดรนเช็ครู้ตำแหน่งปุ๊บมีสแกนทุกอย่างพร้อมสำหรับการ
โล
retake ให้ท่านผู้ชมฮะ
โอ้ผมว่าทีมอะดีกว่านะตอนเนี้ย คือ
ด้วยความเป็นทีมเวิร์กอะไรหลายๆอย่างครับการพูดคุยอะไรต่างๆด้วยมันดูแบบลงตัวทุกอย่างแล้วรู้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนคือต้องทำอะไรด้วยครับ
ถ้า ทีมเวิร์ก ใช่ครับ โอ้ชาร์เปอร์วันนี้เด็ดขาดพอสมควรนะหลายๆจังหวะแล้วก็เฮงงี้พี่ล็อกฮิโอก็ส่งของสวยด้วยหลายช็อตเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเป็นตัวส่งของอยู่แล้วชั้นยอดเลยสำหรับพินอคคิโอแต่ติดนิสัยชอบโกหกไง
ใช่ครับ ใช่ฮะ โกงอะไรฮะ
พินอคคิโอไง
อ๋อแต่ตัวนี้จมูกเขาจะประมาณแบบ เกือบจะยาวแล้วแต่ไม่ยาวมาก
อ้าวเกือบจะยาวแต่ไม่ยาวมาก
แล้วเขาไปทำมา
<laughs>
แหมเกือบไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้นะ
เกือบไม่ทันเหมือนกันนะ มาพร้อมโดรนอะเรลิตี้ครับ โอ้โห ใช้แบบจังหวะแบบช่วงชิงกับตรงนี้แล้วถือมีดพยายามจะหลบเข้ามาแต่ว่าเขาเดิน
เอา
contact เข้ามาเขาเดิน contact เข้ามาแล้วยิงพลาดนะพินอคคิโอมีให้เห็นเหมือนกันฮะช็อตแบบนี้ครับ
โอ้จะบอกเลยว่าสำคัญที่พินอคคิโอครับเมื่อกี้แต่ว่าอ้อมหลังมาสวย timing ดีแต่ดันยิงพลาดครับ
เอาละครับนิฟฟี่ครับดูนิฟฟี่ นิฟฟี่ปืนมันโผล่หรือเปล่าแล้วเป็นอเลิร์ครับไปเก็บโอลิเวียมาได้แล้วนิฟฟี่ครับแหม่ reflex วัยรุ่นของจริง
โอ้โหเหมือนรู้ใจครับเมื่อกี้
โอ้โห
แล้วเบรกเองซะงั้นทั้งที่เปิดได้2แต่เลือกที่จะย้อนกลับมาว่าแชมเบอร์ไปหลุดเข้า site B ครับแต่ว่าจะโดนนิฟฟี่ตัดอีกนะอย่างเงี้ย จะโดนนิฟฟี่ตัดอีกหรือเปล่านี่
แล้ว สแปมไหม โอ้โหหลังมาพอดีฮะสำหรับจัมปี้ครับเอาเลยฮะเคลียร์ใน B ได้แต่ว่าคนนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินไกลๆ เอามาหนึ่งโอ้แต่ยิงไม่ตาย
เอา โอ้
แล้วยิงเจ็บหมดและนิฟฟี่เอาไปอีกและนิฟฟี่เอาหมดเลยฮะ4
เฮ้ย
kill ตรงนี้ครับ เดินเปิด A ได้2โดนนิฟฟี่
โอ้โหผมบอกเลยฮะต้องไปจดสิทธิบัตรแล้วนะครับยาแก้ปวดหัวยี่ห้อนิฟฟี่นะคู่แข่งนิฟฟี่นะ ยิงอย่างนี้ฝั่งนู้นเนี่ยผมบอกเลยหัวนี่ลงไปแดนกันไม่พักนะคุณโจ๊ก
โอ้ หัวจะปวดนะ
แทบจะเต้นบีบอยยกขาคู่ขึ้นมาแล้ว
ดูดิ
ดูดิคือ โอ้ผมอะ เมื่อกี้คือ เอาจริงคือสะดุ้งเฮือกตั้งแต่ช็อต reflex แรกที่แบบคือวางเป้าไปนู่นอะดึงกลับมา แล้วเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อะ
คือตอนแรกเนี่ยดูทรงเหมือนจะพลาดแล้วเพราะว่ายิงต้อไม่ตายก่อนในจังหวะแรกนะฮะ
ครับผม
โอ้แต่กลายเป็นว่ายังสะบัดมาได้ฮะนี่ฮะ reflex กันได้ผู้ชมฮะ
เอาไหมจะเอาคนนี้ไหม ไม่เอาใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนดีกว่าให้น้องอยู่ตรงนี้ดีละ
อ๋อ โอเคครับ
นะครับผม
นึกว่าจะเอาพีเอไฮอะไรอย่างงี้แล้วต้อครับ ครับปินอคโย
โอ้โหถ้าเอาเจ็ตมารวมกันนี่คือเจ็ต5คนเลยนะ
ใช่ฮะอภิมหาเจ็ด
อภิมหาเจ็ตโอ้โห โอ้โหยากพอสมควรนะเรา smoke ปิดไปก่อนนะครับเบต้าแล้วอยู่ที่คนนี้อเลิร์ฮะ Nano Swarm เก็บไปหนึ่งแต่ว่าโดนแฟดอยู่ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อุ้ย
คือเขายืนดีแบบ
จังหวะสแปมเข้ามาใน smoke ครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ทั้งขวาทั้งซ้ายเข้ามา
คือไม่ได้อวยนะเดี๋ยวคนหาว่าอวยไม่เป็นกลางคือต้องชมนะคือการยืนตำแหน่ง
8-0
information ของวันนี้เนี่ยชาร์เปอร์ดีมากนะครับทีมเวิร์กดีพี่โจ๊กบอกแล้วก็ คือ ไรที่ตินะคือจังหวะพลาดมีไหมแต่น้อยมากเนี่ยเล่นมา8ราวคุณโจ๊กเราเห็นก็จะจับว่าคือราวเมื่อกี้ที่พลาด
ครับ
แต่ว่าดูว่าโดยรวมเนี่ยคือชาร์เปอร์เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์คือสูงมากในการที่จะจบราวจบสกอร์ได้ครับแล้วโนบิมตอนนี้คือ ผมบอกเลยหยาดเหงื่อเหมือนกัน เหงื่อตกแล้ว
คือ ตอนนี้เนี่ยพี่ต้อเนี่ย 08เนี่ย
ครับผม คือมองพื้นไปตอนนี้นะฮะ เหงื่อที่ท่วมลงไปข้างล่างละนะครับผม
หนักหนาสาหัสอาการ
ใช่ฮะ ตึงเปี้ย
ใช่ครับกดดันอย่างสูงนะฮะตอนนี้ฮะและโดนนำมาถึง 8-0 ครับ เอสติกครับ แล้วดูมุมแบบนี้ฮะโอ้โห
แต่ไม่มีมาโซโล่นะสังเกตมายืนเนี่ย2ตลอดพลาดคนหนึ่งต้องมีซ้อนตลอดดูฮะแล้วโอกาสพลาดไม่ค่อยมีเนี่ยตัวแรกคือต่อให้ตายก็ต้องเก็บไป1ก่อน
แล้วพอเวลาเขาทำอะไรเขาเรียกเพื่อนตลอดนะสำหรับชาร์เปอร์ฮะ
ใช่โอ้น่ากลัวเล่นอย่างเงี้ยผมบอกเลย พี่ล็อกโยครับ แฟดเหมือนรู้ฮะ
Right there.
ลาฟเตอร์ช็อคไหมฟอร์ไลน์ก่อนโอ้โดน3มะเนี่ย โดน2มะเนี่ยโดน3มะเนี่ยแล้วตู้ฮะโอลิเวียโดนเต็มๆครับเดินไม่ออกครับคุณโจ๊กแล้วถอยกลับมาตรงนี้ของเอสติสแล้วนิฟฟี่เก็บ2ไปแล้วนิฟฟี่จะเก็บ3อีกหรือเปล่านิฟฟี่ครับคนเดียว
แล้วจะมีแฟดสู้แต่ว่ายิงสู้มายังไงครับ fragment หรือว่า หลบแฟด แล้วสุดท้ายเป็นนิฟฟี่ที่คมกว่าครับในช็อตแบบนี้ฮะเก็บหัวลิลิตี้ไปเหลือแค่ต้อคนเดียว เอาละฮะต้อฮะจะคลัชได้หรือเปล่าครับ1-3เดินออกและ timing พอดีไม่มีใครเห็นต้อครับ
ของจริงวันนี้ฟี่วันนี้นะครับ top form เหลือเกินนะ top form เหลือเกินจังหวะ แล้วยิงตอดมาเหลือ9ครับต้อบอกยังไม่ทันที่ตัดสักตัวเลยแล้วลูกซองยัดหน้าไปทีตรงนี้เก็บ4ครับนิฟฟี่ครับ duelist ของชาร์เปอร์สปอร์ต
เพื่อนน่าจะแจ้งมาแล้วว่าเลือดเหลือน้อยมากนะฮะก็เลยใช้ shorty ครับ
13-1
ดูฮะ คืออีกคนนึงเนี่ยหัน anti-flash รอนะถ้าโดนแฟดหรืออะไรบางอย่างโยนเข้ามา
ก็คือซ้อนแน่นอน
ใช่ฮะเลิร์ดนี่คือหันหลังหลบแฟดรอเลยทันทีครับถ้าตัวหลังตายอย่างน้อยมีคน trade แน่นอน
เอาทุกอย่างอะนิฟฟี่ ที่เบสตอมยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เก็บมาหลายราวแล้ว
กลับมามีรอยยิ้มอีกหนึ่งครั้ง
กับมีรอยยิ้ม
หลังจากสมัยก่อนเนี่ยเคยไส้ติ่งแตกไปนะฮะ
เดี๋ยว อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุ
เอาอุบัติเหตุนะสำหรับน้องนิวฟี่นะแต่ไม่เป็นไร
โอ้ ครั้งแรกในโลกครับผมบอกเลยในประเทศไทย นานๆจะเกิดทันที แข่งอยู่เป็นไส้ติ่งเขาต้องรีบไปโรงพยาบาล อย่าได้เกิดนะจริงมันอันตรายเหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วดูว่าชาร์เปอร์ครับโดน defender คิวจอยมาฮะล็อกดาวน์ไล่ไปทีครับบอกว่าไม่ให้บุกแต่ว่าก่อนไม่ให้บุกฮะขอเอาต้อไปก่อน บอก
แล้วทันไหมฮะโดน detain 2คนฮะหลอมหลอมฮะ1คน2คนฮะโดน detain ไป2ครับแล้วประเด็นคือเสียปืนเสียอะไรหมดเลยฮะแล้วมาทีครับ
เดินเป็นบ้านนะ
flawless flawless ไปแบบสวยๆนะฮะสำหรับชาร์เปอร์ 10-0 ไปแล้วท่านผู้ชม clean sheet อะหรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งใน VCT ฮะ
อะไรฮะ
สำหรับสกอร์ที่เป็น 13-0
ไข่ไม่แตกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าหัวเนี่ยแตกมาเรื่อยๆครับคุณโจ๊ก
ดูฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้เครียดผมบอกเลยว่าเครียดจัดนะฮะ
ผมบอกเลยว่าสีหน้าค่าตาของลิตี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ สถานการณ์แบบนี้แหละ นะครับสถานการณ์แบบนี้ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่า มันจะจริงจังซีเรียสแค่ไหนนะครับแล้วมันจะส่งผลในรูปแบบเกมที่ออกไปด้านที่แย่ลงหรือว่าดีขึ้นเดี๋ยวต้องรอดูกันครับสถิติว่าจะ
ครับ ใช่
control แล้วเอาอยู่หรือเปล่าครับ กับต้อนะในการเป็นเรียกว่า in game แล้วคนเกม
น่าจะเป็นแบบว่าผู้นำ
ครับผม
อารมณ์แบบหัวหน้าหมู่กับรองหัวหน้าหมู่ที่อยู่ด้วยกัน2คน ที่ต้องคอยช่วยกันประยุงน้องๆนะฮะ
ตลกไม่ออกครับตอนนี้ครับผมโนบิโตบอกผมตลกไม่ออกจริงครับพี่
เบต้า เป็นใครใครก็ตึงเหมือนกันนะฮะตอนนี้ฮะผมบอกเลยว่า win แรกยังหาไม่เจอ
ใช่ฮะ
ต้องปลดล็อกให้ได้ก่อนฮะตอนนี้ครับ แล้วดู timing โอ้โหถ้าเลิศเดินออกมานะฮะเมื่อกี้
ได้ยิงฟรีอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็ อาจจะเป็นสไตล์ของชาร์เปอร์อยู่แล้วที่อาจจะไม่เสี่ยงเพราะว่าอยู่คนเดียวด้วยครับ
โอ้ชัปเปอร์
ถ้าอยู่ 2คนเนี่ยอาจจะมีอยู่
ใช่ครับทรงกันมา เนียนกรี๊ดนะฮะ แล้วจัมปี้ฮะมาอยู่นี่แล้วข้างหน้าบีไซด์พิโอเหมือนรู้ไหวตัวทันก็เลยจะดึงจังหวะถอยกลับมาแล้วมุมปาดมาเมื่อกี้เหมือนจะได้เห็นก่อนแล้วยิงฟรีไปทีนึงแต่ว่าพลาดไปครับสำหรับฝั่งพิโอแต่เบต้าปาดมาเอาไม้ทีไปก่อนแล้วแล้วบอมไซเอเข้าไหลมาเนียนแล้วก็เหมือนจะได้แผนแบบเนียนๆเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครยืนเลยแต่ว่าอีกด้านนึงไปตัดอเลิร์แลกกันไปเหลือ4-4ครับ
Spike planted.
ใช่ครับเอาละฮะได้เปรียบแล้วนะครับแบบนี้จัมปี้ดูหลังให้กับเพื่อนนะฮะแล้วส่ง3คนครับเดี๋ยวดูฮะ4-4เท่ากัน win แรกจะมาไหมครับสำหรับโนบิสโตนฮะ
ใช่ครับ
ไล่ใต้บ้าน ไล่ตรงนี้ ไล่อีกทีโอ้เจ็บ2
ไล่ไม่ไปใช่ไหม
โดนฟอลไลน์อีก1ทีแล้วยังไงครับมีสแกนหรือเปล่าหรือมีช็อคดาดลงมา เก็บ 2 หาย3ใน
Last player standing.
bomb site แล้วจัมปี้คนเดียวไม่ไหวฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้เอติสวันนี้ครับเป็นการเล่นโซว่าที่ skill นี่คือหวังผลได้ตลอดเวลา นะฮะอันเตอร์ฟูรี่ของเขาในตั้งแต่ในแอสเซนแล้ว2 kill ไปก็ทีหนึ่ง
เพิ่งใช้ Hunter Fury เสร็จปุ๊บ
ได้มาอีกครึ่งหนึ่ง
ไม่ ได้มาอีกครึ่งหนึ่งแล้ว
Last round before the switch.
ครับผมสำหรับ ultimate นะ
ดูดิ
Last player standing.
Hunter Fury โล2คนนะในการ random แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เชิงมันแบบ random หรอกมันคือจุดที่พวกเขาเนี่ยน่าต้องรออยู่แล้วและของพวกนี้มันหาข่าวได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับโอ้ย ทำเป็นเล่นไปนะท่านผู้ชมครับ 11-0 นะ แล้วจานต้อฮะท่านผู้ชม จานต้อฮะ ยัง0 kill อยู่เลยอะ
ใช่ฮะ
หนักหน่วงครับผมบอกเลยแล้วชอปเปอร์วันนี้ อย่างที่บอกครับไม่ได้มีใครเป็นดาวเด่นนะแต่ว่าเล่นกันช่วยเหลือกันแล้วก็
Placing swarm grenade.
trade กันแบบว่า โอ้ทำได้ดีในทุกสถานการณ์ที่แบบ เกิดขึ้นอ่ะ นี่พี่ และอันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่เสีย แล้วก็ถอยครับ
ใช่ครับแต่ทันไหม น่าจะทันอยู่แล้วเพื่อนมารอช่วยแล้ว
ทันนะ มาไหม นั่นไงเทโอมาแล้ว
เพื่อนมารอช่วยแล้ว
skill ไปติดมาแล้วเอตีตรงนี้ยิงพลาดแต่ว่าดูดิฟฟี่เดินดันต่อแล้วดูแฟกเมนต์รอดักมาเหมือนลิฟี่จะพลาดเพราะว่าไปโดน skill ของพีโอด้านหลังครับเลยลั่นแฟกเมนต์ไปแล้วก็อัปชอดักแล้วแฟดทะลุมาโดนเต็มเต็มพีน็อกคิโอ3
โอ้โห
kill ก็ก่อนที่โดนจับปี้ครับเอา ultimate ยิงตัดมานะ
ใช่ครับ วางสไปค์ก่อนนะฮะไมทีมาจากหลัง2คนนะฮะ โอ้แต่ว่า ยังมีของแมทเทรดมาร์ควางอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วเบต้าครับมีสตาร์แค่1เท่านั้นครับ ตัดสินใจเดินกัน2คนเลย
ยังเหลือไหมฮะไม่ยังเหลือนะแต่ไม่เล่นครับสำหรับโทเดอร์ฟอร์ครับหรือว่าทนายของแชมเบอร์นะจัมบี้
Right there. Turret out.
โอ้แล้วยิงก่อนครับเพราะว่าวาง
Last player standing.
gadget มาเมื่อกี้ด้านหน้า แล้วจัม
One enemy
อุ้ย
บี้ตรงแรกเทไปแล้วเป้าเขาพยายามจะ
remaining.
reset อยู่แต่ว่าไมตีตรงนี้เอาให้ครับราวแรกปลดล็อกก่อนสำหรับฝั่งโนบิโตนตีไข่แตก 1-11
Right there. Switching sides.
มาเลยฮะ ตีไข่แตกจนได้นะฮะก่อนที่จะสลับฝั่งมาท่านผู้ชมครับเป็นจังหวะฝืนๆเหมือนกันแอบจะฝืนๆนิดนึงแต่ก็
ครับผม เกือบ
คนที่แก้งานมาได้คือพินอคกิโอนี่แหละครับแต่ว่าพอสุดท้ายเหลือ 2-2 ก็
One enemy
มีช็อตที่ผิดพลาดนิดนึงเหมือนกันเพราะเมื่อกี้เนี่ยพอตั้ง turret แล้วเนี่ยมันแอบที่จะแบบ
Switching.
รีบยิงไปนิดนึงเหมือนกันในจังหวะซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ โอ้โห ลาวเดียว
ใช่แล้ว
นี่ฮะก็อย่าดูครับว่า half time นี้จะโหดร้ายแค่ไหนครับโนวิสโตนนะครับแต่ว่าแน่นอนเราต้องพักประมาณ2นาทีครับแล้วก็กลับมาดูว่าจะเป็นการตัดสินของชาร์เปอร์เลยหรือว่าโนวิสโตนจะ
ครับ
comeback กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Nah. No, we don't come to play, no. Nah. Hey, no, we don't come to play. Way we walk and way we talk, they know we don't come to play. We squad up, brought whole team through. Friend wanna come say, oh, please do. You got me, I got you this every night like deja vu. Oh, I'm looking steezy. Yo, girl, she looking easy. I know they got this on repeat. Freaking out, I need a DD. I know you see me, yeah. Why? Why you so greedy? Ayy, I know you won't be me, yeah. Why? Why you so needy? Ayy, I gotta keep it 100. My money abundant, my project is funded. My homie is wanted, but he never done it. We came a long way, now we at the summit, yeah. Yeah, we squad up like 20 deep in this thing. I pull up in all white ghosts, my homie came in a range. We step out, walk up, you know what's up, go straight to the stage. Way we walk and way we talk, they know we don't come to play, no. No, we don't come to play. Nah. No, we don't come to play, no. Nah. Hey, no, we don't come to play. Way we walk and way we talk, they know we don't come to play.
ยังฮะคุณโจ๊ก
ทำไมฮะ
ยังศูนย์อยู่ฮะต่อ
โอ้โหถือว่า
0-12แล้วอะ
หนักหน่วงเหมือนกันนะตอนนี้ แต่จริงๆก็นั่นแหละฮะอะไรหลายๆอย่างด้วยกับกันก็คืออย่างที่บอกครับว่าทีมอย่างชาร์เปอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์มาสักระยะหนึ่งอยู่แล้วที่ในปีที่แล้วนะฮะก็ได้ไปแข่งขันกันในรอบ4ด้วยอย่างที่เราได้เกริ่นนำกันไปในช่วงตอนต้นนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นตัวเต็งอยู่เหมือนกัน
ผมว่าเขา
เป็นทีมที่ยากอยู่เหมือนกัน
มีเรียกว่าวิวัฒนาการมีพัฒนาการที่ดีเลิศเลยนะเป็นหนึ่งทีมตัวอย่างครับจากฟอร์มใน
ใช่ครับ
VCT วันนี้เราเห็น group stage ในการเล่นครั้งแรกพวกเขาในทัวร์นาเมนต์ official ในปี 2022 นะครับจากก่อนนี้เราอาจจะเห็นมีปะปลายกันบ้างแต่ณวันนี้ต้องยอมรับเลยจาก
ถูกต้อง
slot C ที่เขาได้ไปนะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์อื่นๆที่ได้เล่นก่อนหน้านี้กับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเตรียมตัวมาดีเหลือเกิน
อืม
นะครับแต่ว่าชาร์เปอร์เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เป็นสังกัดที่เรียกว่ามีความพร้อมในเรื่องของการ boot camp นะครับการซ้อมการเก็บตัวนะครับซึ่งสังเกตน้องๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด
ครับผม
นะครับแล้วผลที่เห็นผลที่ออกมาก็ตามที่เห็นเลยเพราะนั้นผมบอกเลยว่าการที่ไม่ว่าทั้งโนบีมหรือชาร์เปอร์จะได้เจอกันอีก2ทีมไม่ว่าจะ FW หรือ CJ Gaming น่าจะมันทุกคู่ นะครับ ในกลุ่ม B ของพวกเขานะ
ใช่ครับ เอาละฮะนิฟฟี่ครับ เดี๋ยวมาดูในเกม ตั้งรับกันบ้างของ No Brimstone นะกับคอมในชุดนี้ครับ
ใช่ฮะจะจบเกมไวหรือเปล่าฮะสำหรับน้องของจัปเปอร์แฟกเมนต์ครับดักมาและยังยิงแจกไปตรงนี้กระสุนโดนนะสแปมสโมกเนมูล่าด้านซ้ายครับดิฟฟี่ โอ้เจ็บอยู่นะเนตี้อ่ะ
ไหลฮะแบบนี้ไหลแล้วโดนฟอลไลน์เต็มเต็มอาฟเตอร์ช็อคอีกหนึ่งแล้วรู้นะครับบนเหล็กมีรู้นะครับบนเหล็กมีแล้วแหมเหมือนจะยัด กันไม่ค่อยตายแต่ว่าสุดท้ายดูเดิน
One enemy remaining.
trade กัน ดิ
Spike down, C.
ก็เดินเทกันเอาเรื่องจะจัดและอเลิร์ครับจัดไป2 kill ครับเหลือสุดท้ายโอลิเวียจะทำอย่างไรครับ เหลือถึง3ครับผู้เล่นของชาร์เปอร์
เรียบร้อยเป็นเบต้าครับ headshot ไป แบบนี้แทบจะปิดงานเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในราวถัดไปครับจำเป็นที่จะ
ครับ
ต้อง force buy เท่านั้นนะสำหรับ
Match point.
No Brimstone นะฮะ ยังไงก็ต้อง force buy เท่านั้นครับสำหรับในการเล่นอันนี้ เราไม่สามารถที่จะปล่อยตรงนี้ไปได้อยู่แล้ว
No way to run นะ
ใช่ครับผม
ไม่มีทางให้วิ่งแล้วตอนนี้
คือจำเป็นที่จะต้องมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยคือ มันเก็บไว้ save แล้วก็เล่นใน win หน้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ชาร์เปอร์
ใช่ฮะ
12 แล้วฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้โหอาการก็เรียกว่า หนัก เอาเรื่องนะฮะ
ถูกต้อง
สากันเหมือนกันครับโนวิโตนะถ้าจบแบบนี้พวกเขาต้องไปเตรียมตัวทำการบ้านอีกเยอะเลยเพราะว่ายังมีโอกาสได้แก้ตัวอยู่นะต้องไปชนะ AW ไปชนะ C7 ให้ได้ครับ ชาร์เปอร์ถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยฟอร์มมีโอกาสลอยลำในกรุ๊ปเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะง่ายกับอีก2ทีมที่เขาต้องเจออีกเช่นกันหรือเปล่าแล้วลั่นไปก่อนหนึ่งนัดไม่ตีพลาดครับมาเชลสกิดแต่ไม่ติดแล้วเปิดตัวแบบนี้โดนยึด site C อย่างเร็วไวครับแล้วอเลิร์ตเคลียร์ก็หลัง site มาเตอร์ช็อคตามมาด้านหลังของโยโอไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ spike plant ในราวนี้ถ้าจะปิดเกมครับชาร์เปอร์
เข้ามา4นะฮะแต่ว่าเจ็ตอยู่ไหนครับสำหรับนิวฟี่อยู่ window กลางฮะ โอ้แล้วมีโดรนอีกฮะดูครับครบเซต
น็อกคีโอ แล้วนี่อันนี้ฟี่ฮะทัดให้ด้านหลังแล้วหน้าโดดลงมาก็โดนฮะมีเนี่ยการเจ็ตดักอยู่ครับสำหรับเบต้าแล้วก็เป็นยกฮิโอแล้วก็เป็นยกฮิโออีกครั้งครับปิดในการเล่นของแมตช์นี้ครับชาร์เปอร์ 13-1 นุสโตนในเพที่2และเป็น 2-0 คว้า3แต้ม